อันนี้คือเวรถอนหญ้า วันนี้สุดแดนมาคนเดียว พอดีตะวันกลับบ้านแต่เช้าแล้ว ใครมารับเหรอ
ไอ้พี่ครับ
อ๋อ พี่มารับ ตะวันอยู่บ้านอะไรนะ ไกลไหม
ปอมือครับ
ปอมือ ปอมือ อ๋อ ไปไกลขนาดนั้นนะ สงสัยถนนดีแล้วมั้งถึงมารับแน่นอน อ๋อ ก่อนจะเปิดเรียนก็ไปบ้านสักหน่อยเนาะ สะดวก วันนี้วันที่เท่าไหร่ 27 27 28 29 30 30 อีก 4-5 วันเนาะ มันก็คงจะไปบ้านวันที่ 31 มันก็มากลับคืนได้อยู่ ตอนนี้ก็เหลือคนเดียว นอกนั้นก็ไปทำงาน ปรีชาก็ไปดูไก่ แล้วก็พี่มุกกับสารวินก็ไปทำงานข้างนอก ยังไม่กลับมา แล้วก็จะกลับมาก็ 4 โมงครึ่ง พอมาถึงแล้วเขาก็ดูไก่ต่อ งานโรงเรียนเขาไม่พลาดเลย เขาจะดูไก่ก่อนไปหลังมา ก่อนไปและหลังทำงานเสร็จก็มา แสดงว่าเขาก็ทำหน้าที่ทุกอย่างไม่บกพร่อง และก็วันนี้ก็สุดแดนก็อยู่คนเดียว ตะวันก็กลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านแล้ว ตะวันกลับบ้าน ตะวันกลับบ้านแล้วก็สุดแดนก็เหลือคนเดียว เพราะว่าคือวันหนึ่งเราต้องมีงานทำ อย่างกรณีของปรีชา และก็สารวิน และก็พี่มุก เขาก็มีงานแต่ละวันนะ แต่ละวันก็จะมีหนึ่งอย่าง หนึ่งอย่าง เขาจะวันหนึ่งจะต้องมีงานทำให้โรงเรียน อย่างปรีชาเลี้ยงไก่ พี่มุกก็เลี้ยงไก่ แล้วก็สารวินก็เลี้ยงไก่ นั่นเขาได้หนึ่งอย่างแล้ว หนึ่งอย่างแล้ว ถ้าเอาสองอย่างไม่ได้หรอก เพราะต้องแบ่งงานให้เขาได้ทำเท่าเทียมกันเนาะ ส่วนสุดแดนนั้นไม่ได้ทำหน้าที่เลี้ยงไก่ ก็ทำหน้าที่ทำเวร เอาเวรอะไรก็ได้ วันทั้งหมดมีห้าเวร ทำมาทั้งหมดมีห้าเวร ก็คือสลับเปลี่ยนเวร ไม่ได้สลับเปลี่ยนคน <laughs> สลับเปลี่ยนเวร สลับเปลี่ยนเวรตั้งแต่เวรที่ 1 จนถึงเวรที่ 5 สลับเปลี่ยนกันไป เดี๋ยวก็ ตอนนี้คือตรงนี้คือหน้าเสาธง สุดแดนก็มาทำความสะอาดถอนหญ้าตรงบริเวณหน้าเสาธง อันนี้ก็ถือว่าวันแรกที่เข้าเรียนก็จะต้องมาเข้าตรงนี้แหละ เพราะว่าตรงนั้นก็ไว้เวลาโรงเรียนเลิกตอนเย็นก็ไปพากันเข้าแถวทางโน้น ก็เลยวันนี้ก็สุดแดนก็มาทำถอนหญ้าตรงบริเวณหน้าเสาธง ซึ่งเป็นบริเวณที่นักเรียนเข้าแถว จะต้องใช้สมาธิมองมาที่ต้นหญ้าเนาะ <coughs> แบบนี้แหละเขาเรียกว่า โอ้ใบไม้นี้รู้สึกว่ามันมี หนามด้วยเนาะ มีหนาม อันนี้ก็เป็นการ พัฒนาการ ของ บริเวณเนาะของ คือบริเวณหน้าเสาธงนี้ก็เด็กจะมาเข้าแถวตัวนี้ก็จะได้มองดู ต้นหญ้า เขาจะได้มองมาที่ต้นหญ้านี่แหละเนาะ ตอนนี้สุดแดนก็ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ โดยมีหลักฐานทางวิดีโอเพราะว่าถ้าเกิดถ่ายรูปเนี่ย คราวที่แล้วเคยพานักเรียนถ่ายรูปปรากฏว่า เอามือจับหญ้าปั๊บถ่ายรูปปั๊บเสร็จแล้วครับเนี่ยเป็นอย่างนั้นแหละ <coughs> เพราะฉะนั้นจึงต้องวางแผนใหม่คือจะเป็นวิดีโอถึง <coughs> ว่าจะเป็นการทำคลิป อย่างไรก็ตามก็สามารถที่จะเป็นหลักฐานให้การทำงานของเรียนได้ เพราะว่านักเรียนก็ได้ทำงานโดยมีหลักฐานการทำงาน ไม่มีการ ทำแบบถ่ายรูปเนาะถ้าทำแบบถ่ายรูปนี้ลำบาก ทำแบบถ่ายรูปนี้ลำบากวันนี้ คง หายห่วงแล้ว นี่เราถือว่าเราได้ทำวันหนึ่งนี้วันหนึ่งจะต้องทำงานสักวันหนึ่งอย่างน้อยก็เวลาที่เหลือ ทำอะไรก็ได้แต่ต่อเวลาวันหนึ่งนี้ต้องมีงานเนาะต้องมีงาน ให้โรงเรียน ไม่ใช่งานของส่วนตัวเป็นงานส่วนรวมเนาะ ตัวนี้ครับตัวนี้ต่อเลยตัวนี้ต่อตัวนี้นิดเดียว ตัวนั้นกองไว้ก่อน ตัวนี้ก็ถือว่าวันนี้ได้1วันตอนนี้ได้ประมาณ5นาทีเพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานถึง10นาทีนี้ แสดงว่าลงตัวแล้ว ลงตัวแล้ว10นาทีนี้ เพราะว่าตรงนี้มีโอกาส อันนี้ก็คือ ประดับไม้ดอกไม้ประดับหน้าเสาธงเนาะ ตอนนี้ได้5นาทีแล้วก็เหลืออีกหน่อยก็ลองทำให้หมดแล้วก็ ตรงนี้ต้องกวาดและบริเวณนี้ วันนี้เราได้แค่นี้ก็ดูดีมากแล้วเพราะว่าได้ทำ โรงเรียนให้ ตามหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายทำเวรทำงานเนาะ ทำเวรทำงาน ตัวนี้ไม่มีมีแต่หญ้าอย่างเดียวอ่ะ ตัวนี้มีแต่หญ้าอย่างเดียว ต้องปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ วันนี้ได้หน้าเสาธง มีรอยนะ มีรอย ร่องรอยของการทำงาน เวลาเปิดเทอมมาปุ๊บ เอ๊ะ ใครมาถอนหญ้าตอนนี้ อ๋อ สุดแดนเนี่ยเนาะ สุดแดน เพราะฉะนั้น นี่ก็คือการพัฒนาเนาะ พัฒนาโรงเรียนด้วยวิธีการทำวันละหนึ่งอย่าง เว้นวันละเวร อย่างกรณีเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงไก่เนาะ เนี่ย เลี้ยงไก่เขาจะเลี้ยงทั้งเช้าทั้งเย็นเลยอะ เลี้ยงไก่เขาจะเลี้ยงทั้งเช้าทั้งเย็นเนาะ เขาจะเลี้ยงไก่ทั้งเช้าทั้งเย็นเลย เขาจะเลี้ยงไก่ทั้งเช้าทั้งเย็น แสดงว่าเขาทำเยอะเหมือนกันนะ เลี้ยงไก่เขาให้อาหารไก่ให้อะไรหลายอย่างอยู่เนาะ วันนี้ได้เวรถอนหญ้า พรุ่งนี้ก็ได้เวรกวาดเนาะ วันนี้เราจะกวาด วันนี้เราจะถอนหญ้าก่อน ส่วนกวาดนั้นเราค่อยว่ากัน กวาดไม่เป็นไรหรอก แต่ถอนหญ้าสิ โอกาสยากหน่อยนะ การถอนหญ้าเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ตรงนี้สะอาดขึ้นมาแล้ว ใบไม้ร่วง ใบไม้หล่น ได้ทำประโยชน์ให้แก่โรงเรียนเนาะ วันละหนึ่งครั้งเนาะ วันละหนึ่งครั้งก็ยังดี เอาหญ้าลง หญ้านี่มันออกดีจังเลยอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเวรต่อไปอีกเนาะ ทางนี้เหลืออยู่ ทางในนี่กวาดไม่ได้เนาะ เราต้องใช้วิธีนี้แหละ เรียบร้อยเนาะ เออ เก่งมากเลยอ่ะ เรียบร้อยละวันนี้เนาะ เออ เรียบร้อยละ ลงตัวแล้ว วันนี้ได้เวรถอนหญ้าเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเป็นเวรขยะต่ออีก นี่เวรถอนหญ้าเนาะ เวรถอนหญ้าลงตัวแล้วสุดแดนเนาะ ลงตัวแล้ว สวยแล้ว งามแล้ว ที่เหลือ เวลาที่เหลือก็ทำอะไรก็ได้ แต่ขอให้ทำให้โรงเรียนวันละหนึ่งครั้งเนาะ ก็ยังดี ได้บุญได้กุศลด้วยเนาะ เขาเรียกว่าตอบสนองพระคุณอาคารสถานที่เนาะ เดี๋ยวเวรขยะ พรุ่งนี้เวรขยะ วันนี้เวรถอนหญ้า เวรขยะก็กวาดบริเวณสนามนี่แหละ วันนี้ได้เวรเดียวก็คือเวรถอนหญ้าเนาะ ฝีมือโดยสุดแดน บริเวณนี้เนาะ ลงตัวแล้ว ลงตัวแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ โพล้เพล้ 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 วันนี้มีแคทมาเอากุญแจไปไข เอาซิม ลืมซิมโทรศัพท์เนาะ ลืมซิมโทรศัพท์ไว้ในห้อง ก็เลยมาเอากุญแจไปไขเอาเรียบร้อยเนาะ เข้าจุดเดียว ตอนนี้ก็ วันนี้สุดแดนทำหน้าที่เวรเนาะ เวรอะไรนะ เวรถอนหญ้า ส่วนตะวันนั้นกลับบ้านนะ กลับบ้านเมื่อเช้า ตะวันกลับบ้านเมื่อเช้า พอดีพี่เขามารับ อย่างน้อยก็ได้อยู่บ้านก่อนมั้ง เขาก็เลยกลับเมื่อเช้าเนาะ กลับเมื่อเช้าก็เลยเหลือทำเวรอยู่คนเดียวคือสุดแดน สุดแดนเสร็จแล้วก็ต่อไปก็ปรีชา ปรีชานี้เลี้ยงไก่เนาะ เลี้ยงไก่ ปรีชาเลี้ยงไก่ สามคน ไปทำงานสองคน ไปทำงานรับจ้างสองคน คือสารวินกับพี่มุกเนาะ เพราะฉะนั้นสามคนนี้จะยกให้เขาทำหน้าที่เลี้ยงไก่อย่างเดียวนะ จะไม่เอาเวลา จะให้ทำอย่างเดียวนะ ถือว่าเพื่อความยุติธรรมเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีงานทำ ต้องมีงานทำ ทำประจำวัน วันละหนึ่งครั้งเนาะ อันนี้ถือว่าลงตัวแล้วนะ ที่วางแผนลงตัว ให้เขาได้ทำงานวันละหนึ่งครั้ง ครั้งละเวร ก็คือเวร เรียกว่าเลี้ยงไก่นั่นก็หนึ่งเวรละ สองคือเวร ห้าเวรก็หนึ่งเวรละ เพราะฉะนั้นคนทั้งห้าคนเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่สี่คน เหลืออยู่สี่คน ปรีชา คนที่อยู่ได้แก่ ปรีชา สุดแดน สารวิน พี่มุก ตอนนี้นักเรียนเปิดไฟไว้แล้ว นักเรียนเปิดไว้ กำลังทำกับข้าว กำลังทำกับข้าวอยู่เนาะ สุดแดน สุดแดนก็มาทำหน้าที่เวร ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย ทำหน้าที่เวรก็คือเวรถอนหญ้าเนาะ เวรถอนหญ้า เวรถอนหญ้าเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็รู้จักหน้าที่ตัวเอง ไม่มีการเบี้ยวนะ ทำก็คือทำเนาะ ไม่มีการเบี้ยวเวร ไม่มีการเบี้ยวงาน เพราะว่าครูพาทำก็ต้องทำตามที่ครูพาทำ เพราะว่าครูมาวันละสามเวลา เวลาเช้า และก็เวลาบ่าย 4 โมง และก็เวลา 6 โมงนะ วันนี้ครูมารวดมาเลย ไม่ได้เข้าบ้าน อ๋อ พอดีมาอยู่รวดตั้งแต่ 4 โมง จนถึงเวลา 6 โมงครึ่งเนาะ เปิดน้ำ เปิดไฟ เปิดอะไรนะ เขาเรียกว่าเปิดไฟตามปกติเนาะ นี่ก็ทำหน้าที่ใกล้จะเปิดเทอมแล้วเนาะ อีกไม่กี่วันเนาะ อีกไม่กี่วัน เพราะฉะนั้นวันนี้วันที่ 27 ละ วันที่ 27 แล้ว 28 29 30 เพราะฉะนั้นนักเรียนมีเวลาอยู่บ้าน 3 วันเนาะ คือ 28 29 30 31 นี้มาละ 31 ที่เดินทางมาแล้วเนาะ ครูจะเปิดไฟให้ครบสูตรเลย ระวังสะดุดขานะ ระวังสะดุดที่เวลาลงเวลาอะไรต้องรอบคอบเนาะ เขาเรียกว่าบันไดต่างระดับก็มีเหมือนกับห้องทางโน้นนะ บันไดต่างระดับ ตอนนี้มีเยาวชนมาเตะฟุตบอลเนาะ มีเยาวชนมาเตะฟุตบอล ออกกำลังกายทุกวันเลยเด็กๆ เนาะ ครูก็ออกกำลังกายเหมือนกัน เดินทุกวัน ไปมาสามรอบนะ ไปมาสามรอบ ตรงนี้ก็ต้องเปิดด้วยเนาะ หน้าหอร่มโพธิ์เนาะ หน้าหอร่มโพธิ์ต้องเปิดด้วยเนาะ หน้าหอร่มโพธิ์เปิดด้วย เปิดแล้ว ไฟแข็งหน่อย วันก่อนนี่ไฟอ่อนไม่สว่างเนาะ ไฟอ่อนไม่สว่าง ไฟอ่อนนี่มันสว่างไม่ได้เนาะ มันเกี่ยวกับตอนนี้ นี่ก็เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็สว่างทั่วไปแล้วเนาะ อันนี้ก็หมดแล้ว ยังเหลือแต่ข้างในต่อไปเนาะ ไม่มีเสียงน้ำเนาะ ไม่มีเสียงน้ำ ไม่มีเสียงน้ำ เดี๋ยวจะไปนั่งอัปโหลดอยู่ที่หน้าประตูโรงเรียนเนาะ วันนี้ได้มาเข้าห้องมาเคลียร์งานเนาะ มาเคลียร์งาน แล้วก็ถือโอกาสเคลียร์งาน เสร็จแล้วก็จะได้ค่อยๆ งานต่างๆ ที่ค้างๆ เกี่ยวกับเรื่องคะแนนเด็กอะไรต่ออะไรเนาะ ตอนนี้ก็ลงตัวแล้ว มีเปิดรอบโรงเรียน เปิดไฟรอบโรงเรียน ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ เดินทางกว่าจะรอบโรงเรียนเนาะ ปีก่อนโน้นต้องถ่ายรูปทีละประมาณ 10 รูปอย่างมาก ลำบาก เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว คลิปเดียวก็สามารถที่จะแสดงหมดเลยเนาะ แสดงหมดทุกจุดเลย จะได้มีหลักฐานว่าทำอะไร จะได้มีหลักฐานเนาะ มีหลักฐานว่าทำหรือยัง ปิดหรือยัง เปิดหรือยังเนาะ อันนี้ก็เป็นการมัดตัวเองด้วยว่าได้ทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายหรือไม่ อันนี้ก็ได้รับมอบหมายเกี่ยวกับไฟและก็น้ำ เดี๋ยวจะไปดูน้ำด้วยเนาะ กลัวเด็กมันจะลืมเปิดทิ้งไว้เนาะ แต่เมื่อกี้น้ำไม่ไหลเพราะว่ามันอยู่ที่สุด อยู่ที่สารวินเนาะ สารวินมีหน้าที่ สารวินมีหน้าที่เปิดน้ำปิดน้ำเนาะ สารวินจะเลี้ยงไก่มันต้องมีน้ำเนาะ มันจะเลี้ยงไก่ต้องมีน้ำ เพราะฉะนั้นเรียกใช้สารวินได้เลย เพราะว่าถ้าเปิดเทอมปุ๊บมีประชากรเยอะ ก็สามารถที่จะ ตัวนี้ไม่เปิดแล้ว แสดงว่ามืด แสดงว่าไฟ แสดงว่าเขาไม่ได้เปิดน้ำ ถ้าเขาเปิดนี่จะมีไฟออกมาเนาะ ตอนนี้ก็เดินดูรอบๆ แล้ว ทีนี้ก็จะเปิดตรงนี้ก่อน เปิดให้มันรอบวงเนาะ เปิดให้รอบวง เปิดให้รอบวงเลย ตรงนี้เข้ามาตรงนี้ เข้ามาตรงนี้ก็เปิดไฟหน้าโรงเรียนเนาะ เปิดไฟหน้าโรงเรียน ปื๊ด นั่นสว่างแล้ว เปิดไฟหน้าโรงเรียน เปิดไฟหน้าโรงเรียน ปึ๊ด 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 เปิดไฟหน้าโรงเรียนรอบเลย รอบทิศเลย ไฟสว่างไสว เด็กๆ ก็ทำหน้าที่ของเขาวันละหนึ่งครั้ง แต่ละคนก็มีหน้าที่ของแต่ละคนเนาะ มีหน้าที่ของแต่ละคน ไม่มีใครอยู่ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่กินนอนกิน ไม่มี ทุกคนทำหน้าที่ได้ลงตัว มีทั้งหมดสี่คน สี่คนนี้ก็พอดีตะวันกลับบ้านแล้ว <coughs> ตะวันกลับบ้าน ก็เปิดโอกาสให้ไปเที่ยวบ้านก็ไม่เป็นไรเนาะ เขามาอยู่บ้านบ้าง อยู่โรงเรียนบ้างก็แล้วแต่เนาะ ความสมัครใจเนาะ ความสมัครใจ ตอนนี้ก็เปิดไฟรอบแล้ว ทางด้านโน้นอีก เด็กๆก็ยังไม่กลับ เด็กเยาวชนยังไม่กลับ มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนี้ ถ้าดูเวลาสตาร์ทรถเสียงดังพากันกลับบ้านนั่นแหละ ใครอ่ะ
ผมครับ
ชื่ออะไรเนี่ย
รัชศาสตร์ครับ
ฮะ
รัชศาสตร์
เรียนที่ไหน
เรียนบริพัตรครับ
อ๋อ บริพัตร ม.อะไรละ
ม.5
อ๋อ ม.5 <laughs> นี่เด็กทยอยกลับแล้ว เราเด็กรุ่นใหม่ เด็กอาจจะจบที่อื่นก็ได้ ไม่รู้ แต่ไม่รู้จักชื่อณัฐศักดิ์ ไม่รู้ใครไม่รู้ แต่เขารู้จักครู แต่ครูไม่รู้จักเขาเลย แสดงว่าเรียนบริพัตรตลอดมั้ง ไม่เคยยินนะชื่อนี้ ก็เป็นอันว่าเปิดเรียบร้อยหมดแล้ว ทั้งนอกในรอบบริเวณโรงเรียนเนาะ เรียบร้อยแล้ว เราจะนั่งอัปโหลดตรงนี้เลย อัปโหลดสองคลิป คลิปที่ 1 คือคลิปสุดแดนทำเวร คลิปที่ 2 ก็คือคลิปตรวจรอบๆบริเวณโรงเรียนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ครบแล้วเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดรอบโรงเรียนเนาะ